กลับมาแล้วเมื่อกี้พี่มิ้นโทรมา เมื่อกี้พี่มิ้นโทรมาเครื่องก็เลยดับไป เดี๋ยวเราไป ส่งอีกอันหนึ่งอีกกล่องหนึ่ง พี่มิ้นโทรมาเมื่อกี้ เดี๋ยวปีนฟุตบาทอีก ทุกคนถ้าแบบออเดอร์กล้วยอ่ะถ้าสมมุติว่าทุกคน ถ้ารับเป็นคีย์มืออ่ะรับมืออ่ะ โดยที่ไม่ได้ผ่านระบบ TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆออเดอร์ที่อยู่ภูเก็ตอาจจะไม่ได้รับให้นะคะ รับได้ปะวะ เดี๋ยวดูอีกทีก่อนว่าบริษัทอื่นเขามีปัญหาไหมเพราะว่าบริษัท สีแดงเขามีปัญหาไงที่ภูเก็ตอะ เมื่อวานโทรไปหาที่สาขาเขาแล้วเขาบอกว่า เปิดทำการปกติแต่ไม่มีพนักงานส่งของให้ลูกค้าค่ะ ก็คือต้องเข้าไปเองอะเข้าไปรับของเองที่สาขา ประมาณนั้น คือเข้าใจว่าบางคนน่ะเขาเสียค่าส่งอะ แล้วเขายังจะต้องเสียเวลาเข้าไปรับของที่สาขาอีกอะแล้วคุณเอาค่าส่งไปอะ คือส่งเฉพาะแบบฝากขึ้นรถอย่างเงี้ย ฝากขึ้นรถไป สวัสดีค่ะ <laughs> เราเองไงปอสระอันปัน หัวหย่อยหัวหย่อย พูดก็ไม่ค่อยจะถือหรอก ว่าเป็นหย่อยๆ สวัสดีค่ะ เราไปส่งอีกที่หนึ่งแล้วก็จะกลับบ้านแล้วก็ไปไลฟ์ขายของกัน วันนี้ขายของได้ถึงพี่มินเลิกงานเท่านั้น เพราะว่าจะไป ข้างนอก เข้าใจบ่ ให้สวยสักวันเถอะ แม่คิดว่าได้ลูกชายทุกวันเนี้ย แม่บอกผอมก็ผอมนมก็ไม่มีแต่งตัวก็เสื้อผ้าตัวใหญ่ๆ แต่งตัวอย่างกับผู้ชาย เป็นเด็กผู้ชายนะ อุ๊ยเบียดทำไมขนาดนี้ รถใหญ่เราจะเบียดใครก็ได้เหรอหรือยังไง ติดไฟแดงอีกหนึ่งกลุ่ม มันไม่ชอบมาส่งตรงนี้เลยอะ เวลามันยูเทิร์นอะยากมากอะ ซอยมันแคบ พี่สาวพาไปเลี้ยงเย็นนี้เลย ปันปันตื่นเช้า <laughs> วันนี้ตื่นเช้าก็เลยมีเวลาแต่งตัว อะไรนะ ลูกพี่ได้แฟนใหม่ เออนางก็บอกว่าเหมือนได้แฟนใหม่เลย มันก็ไม่ค่อยชินตัวเองเหมือนกัน กำลังจินตนาการว่าถ้ามันเป็นคนที่แบบ เกิดมาแล้วผมหยิกเหมือนแม่อะไรเงี้ย จะหน้าตาเป็นยังไง อยากแบบ ม้วนตั้งแต่โคนเลยนะ <laughs> อยากม้วนตั้งแต่โคนผมอะ แต่มันทำไม่ได้ไง มันไม่ถนัด มันต้องเป็นลอนเล็กๆเนาะ หรือว่าไอ้ที่หนีบหยักมาม่าไอ้ที่มันเป็นหยักๆเล็กๆอะ เออ เพราะว่าแม่ปันอะผมหยิก อยากรู้ว่าน่าจะเหมือนแม่ขนาดไหน ถ้าผมหยิก แม่ผมตอนสาวๆแม่ผมหยิกมากหยิกตั้งแต่โคนเลย แล้วก็ ยาวยันเอวเลย แล้วก็ทำไฮไลท์หลายๆสีเหมือนปามี่เลย ก็เลยอยากลองดูว่า ถ้าปันผมหยิกจะเป็นไง ตอนแรกม้วนแค่ปลาย พอม้วนแค่ปลายเสร็จปุ๊บ พอม้วนข้างบนปุ๊บมันดีด พอมันดีดปุ๊บ ม้วนมันทั้งหัวเลย นึกว่าจะเตรียมตัวถ่ายรูปแต่งงาน ไม่ ถ้าแต่งงานจะไม่ทำทรงนี้เด็ดขาด เป็นลาพันเซล แม่ไว้ผมสั้นไม่ได้ เพราะว่าแม่ผมหยิก แล้วแม่ก็เริ่มยืดผมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ทำสีผม ไม่เคยเห็นแม่ผมดำเลย ตั้งแต่เกิด ไปด้วยค่ะ อุ้ย พี่เบิ่มพี่เบิ่ม ปันไม่ชอบขับรถใกล้รถใหญ่เลยอะกลัว คือตอนเนี้ยรถใหญ่หมดเลยอะทั้งหน้าทั้งหลังทั้งข้างซ้ายขวา แล้วปันอยู่ในหลุมนี่ เต่าทอง เต่าทองอยู่ในหลุม จะถึงละอีกนิดนึง อีกอึดใจนึง รถฝั่งขากลับอะรถติดมาก ใกล้ละใกล้ละ แล้วมันจะยูเทิร์นยังไงก่อน ถึงแล้วถึงแล้ว ปิดทางขึ้น ขออนุญาตปิดทางขึ้นแป๊บนึง เดี๋ยวมานะ หัวเปิดเลย ก็ไปหน่อย เพราะมันคือไฟเขียวพอดีคือไม่ทันจ้า ออกไม่ได้อะติดอะไรวะ ติดอะไรอะ อ๋อ ติดเบรกมือ เฮ้ย คุณรถตู้คุณจะมาแซงฉันได้ไงฉันมาก่อน ลุงย้อนสอนนะลุงอะ เครื่องพี่มันแรงไงเนาะ เครื่องพี่มันแรง หมายถึงเสียงอะไม่ใช่เครื่องหรอกเสียง เสียงมันแรงไปงั้น เออ เป็นนายกจะเอาดินมาถมตรงนี้นะ หัวสั่นหัวโคยหมด เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็ไปเจอกันใน TikTok นะ รู้ปะ รู้ปะรู้ปะ ไหน ถ้าเมื่อกี้ไม่มีคนอยู่ในไลฟ์น่าด่าไปแล้ว ด่าไปแล้วเมื่อกี้อะ แสบตา จะถึงแล้วนะเกาะแน่นๆแล้วก็เตรียมเข้าไปใน TikTok แล้วก็ไปเจอกันในนั้น แต่เมื่อวานยังข้องใจอยู่ว่าอะไรพี่วินเป็นอะไร อยู่ดีๆก็เหมือนแบบ เหมือนเขาหาว่า อัดวิดีโอไว้ แล้วก็มาเปิดใส่ไลฟ์อะไรเงี้ย หรือว่าปันแต่งตัวเหมือนเดิมวะ ชุดเดิมอะไรเงี้ยเหรอ เอาเลยบ้าง ตะเลิดตะเลิด เปิดประตูบ้านให้หน่อยสิ เสียงเพลง เอ้าเอ้า เสียงพูดในละคร คืออะไรอะ เสียงพูดในละครอะไรอะ เชียบ เกือบโดนเกือบโดน โดนไปแล้วหนึ่ง มีรีโมทหรือวะ แค่นี้เจอกันใน TikTok บาย เดียวไง ชนไปก่อน เดี๋ยวเคลมทีเดียว รอบคันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย บ๊ายบาย